นะครับ พร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
พักจะพักก่อนไหมพักก่อนไหมครับ หรือว่าเริ่มเลย สวัสดีโอริโอ
สวัสดีค่ะ
ต้องใส่แมสก็ได้
<laughs>
อยู่คนละที่
อืมก็อยู่กับยายเนาะ
หายใจไม่สะดวก
หายใจสะดวกแต่ว่าร้อน
อ่ะมีใครยังไม่ได้ตังค่าอาหารกลางวันไหมลูก
ผมครับ
เอ้ยเดี๋ยว
ไปเอาแล้วค่ะ
เพราะยัง
ยัง
ครูครูฉีดวัคซีนครับครูก็เลยสอนอยู่บ้านครูยังยกแขนพอใครขึ้นเลยนี่ครูไปฉีดวัคซีนมาเมื่อวาน ครูยังไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับ ครูสอนจากบ้านนะครับตอนนี้ อ่ะ กี่คนละครับ
มีทั้งหมด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดคน
แปดแปดหรือเปล่าคะ
แปด
เจ็ดเจ็ด
เอาแปด อ่าแปดคนครับแปดคน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
รวมกับครูเป็นแปด
เอาอ่ารวมกับครูก็ได้ครับอ่ะ <laughs> อ่าตอนนี้มี เจ็ดคนที่เข้ามาเรียน ตอนเรียนคณิตศาสตร์เรียนกี่คนฮะ
ก็เจ็ดคนค่ะ
เอ่อจำไม่ได้ค่ะ
อืมก็เรียนเจ็ดคนใช่ไหม
แปดไม่ใช่เหรอเดีย
ใครอีกคนหนึ่งฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า โอเคครับไม่เป็นไรเนาะ เรียนเจ็ดคนก็ได้นะครับ
อ๋อ
พิวนี่เหมือนเหมือนพิวอะไรนะครูจำไม่ได้ว่าพิว เออพิวยังไม่ได้บอกค่าอินเทอร์เน็ตให้ครูอีกแต่ไม่เป็นไรครูส่งข้อมูลไปแล้ว อ่ะโอเคครับ วันนี้เราทำใบงานที่ สองจุดหนึ่งเก้า นะครับใบงานที่ สองจุด
อ้าวเดี๋ยวไปเอาก่อน
หนึ่งเก้า เราจะทำใบงานตัวนี้แล้วก็เสร็จนะครับสัปดาห์หน้าเราจะขึ้นเรื่องสัตว์กันนะครับ
ส่งไปแล้ว
ตัวนี้จะเป็น ข้อมูลนะครับส่วนประกอบของดอกก็คือพวก ส่วนประกอบทั้งสี่ส่วนของมันนะครับที่สำคัญ บอกความหมายของมันแล้วก็บอกหน้าที่ของมันเฉยๆนะครับ อันนี้เป็นการทบทวนมากกว่าเรียนแบบแฟลชแบ็กหน่อย
โอเค
ไปดูส่วนแรกนะครับไปดูข้อที่หนึ่งนะครับ พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
โอเคใบงานมาแล้วเนาะ เนี่ยนักเรียนคือนักเรียนได้ใบงานไปนักเรียนก็ไม่จำเป็นต้อง ไปทำเองให้มันปวดหัวก็ได้นะครับเผื่อแบบไม่เข้าใจอย่างเงี้ยก็รอรอทำไปพร้อมกันกับครูก็ได้นะครับ อ่ะข้อที่หนึ่งครับส่วนที่อยู่นอกสุดของดอกนะครับ มีหน้าที่หุ้มและป้องกันดอกอ่อนคือส่วนใดของพืชดอกครับของดอกไม้ครับ
กีบเลี้ยงครับ
อ่า
ไม่ใช่กีบเลี้ยงครับ
มีใครตอบอย่างอื่นไหมครับ
กิบเลี้ยงเหมือนกันค่ะ
โอเคแสดงว่าได้เรียนเข้าใจเนาะเราก็เรียนมาหลายสัปดาห์แล้ว กลีบเลี้ยงนะครับคำตอบง่ายๆนะครับ
อ่าผมตอบไปแล้วตั้งนาน
โอเคเยี่ยมมากครับ อ่า เป็นการแลกเปลี่ยนกันแล้วละกันเนาะ นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็ตอบตามนี้ก็ได้นะครับต่อมานะครับข้อที่สอง กลีบดอกครับกลีบดอกทำหน้าที่อะไรฮะ
รอบ
ทำหน้าที่ล่อแมลงให้มาช่วยผสมเกสรนะคะ
อ่านี่ครับกลีบดอกอยู่ถัดจากกลีบเลี้ยงเข้าไปใช่ไหมครับมันมีสีสันสวยงามแล้วก็กลิ่นหอมด้วยนะครับมันทำหน้าที่ในการ ล่อแมลงถูกต้องนะครับ ให้มาช่วยผสมเกสร อ่าล่อแมลง
ทำแล้ว
อ่าโอเคเยี่ยมมากครับคิว
โอ้เขียนเสร็จหมดเลย
เสร็จหมดแล้ว เออก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเข้ามาเช็คชื่อแล้วกันเนาะนะครับเข้ามา
หนูส่งไปแล้วอ่ะ
เออเอาเป็นว่าครูคิดถึงนะฮะ
มาเช็คชื่อ
<laughs> อ่าข้อสามครับเกสรเพศผู้ครับประกอบด้วยอะไรบ้าง
คือว่า
อ่านี่ครับเกสรเพศผู้ครับประกอบด้วยอะไรบ้างครับ
อับเรนูแล้วก็ก้านชูอับเรนูเหรอคะ
ครับผม อับเรนูนะครับ และก้านชูอับเรนู อ่าโอเค นะครับ เรียบร้อยเนาะ มีใครใส่หน้ากากไอใส่หน้าที่เพิ่มไหมครับ ใส่หน้าที่ให้มันเพิ่มมีไหมฮะ
ไม่ครับ
อ่าถ้าใครอยากใส่หน้าที่ของเกสรเพศผู้ก็ใส่เข้าไปได้นะครับต่อมาข้อที่สี่ครับ เกสรตัวเมียครับประกอบด้วยอะไรบ้างเอ่ย
ประกอบ
ยอดเกสรตัวเมียก้านชูเกสรตัวเมียแล้วก็รังไข่
รังไข่
อ่า นี่ตามนี้เลยครับภาพด้านขวามือ มีออวุ้นด้วยนะครับภายในรังไข่นะ ออวุ้นหรือว่า ภาษาไทยเรียกว่า ออวุ้นภาษาไทยคืออะไรฮะภาษาไทย
ไข่ค่ะ
อ่าไข่นะครับอ่าตามนี้เลยครับมีอยู่สี่ส่วนนะครับ ใครตอบสามส่วนก็ได้นะครับ อ่า เขียนไปแล้วเนาะ อ่าครู ให้นักเรียนเขียนเพิ่มเติมไปอีกหน่อยนะครับว่ารังไข่เจริญไปเป็นอะไรฮะรังไข่
ก็ ภาคลำต้นไหล
รังไข่เขียนเพิ่มเข้าไปนะครับ รังไข่เจริญไปเป็น เจริญไปเป็นอะไรฮะ
ผลเหรอคะ
อ่าถูกต้องครับรังไข่เจริญไปเป็น ผลนะครับ ไปเป็นผล นะครับส่วน ออวุ้นนะครับออวุ้นหรือไข่นะครับเจริญไปเป็นอะไรครับ
เมล็ดค่ะ
อ่าถูกต้องนะครับเจริญไปเป็นเมล็ด <coughs> เจริญไปเป็นเมล็ดนะครับโทษทีฮะ อ่าโอเคและข้อสุดท้ายข้อที่ห้าครับ ส่วนประกอบใดที่ทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ของพืชครับ
สองคนครับ
หึ
รากลำต้นใบตา และ ไอ้ดอกและเมล็ดเหรอคะ
ส่วนใดส่วนประกอบใดที่ทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ของพืช นะมาดู
เกสร
เลี้ยงกลีบดอกเกสรตัวผู้เกสรตัวเมีย
ทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์สิลูก ไม่ใช่ล่อ
เกสรครับ
เกสร เกสรอะไรฮะ
เกสรตัวผู้เกสรตัวเมียนะคะ
อ่าเกสรตัวผู้ กับ
เกสร
เกสร
ตัวเมีย
อ่าเกสรตัวเมีย อ่าโอเคทีนี้ งานที่ครูให้ไปทำทำเสร็จหรือยังครับ
เสร็จหมดแล้วล่ะครับ
ไอตัวไอ กระบวนการสืบพันธุ์ของพืชนะครับการปฏิสนธิของพืชนะทำเสร็จหรือยัง
ผมคิดผมคิดอะไรครับ
ตัวไหนเดี๋ยวเปิดให้ดูแป๊บหนึ่ง การสืบพันธุ์ของพืช อ่าตัวเนี้ยครับ เสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วค่ะ
อืมเสร็จแล้วใช่ไหมครับเขียน จดใส่สมุดใช่ไหม
เสร็จแล้วค่ะ
อืม
เสร็จแล้วค่ะ
ของคิวเสร็จหรือยังคิว ฮัลโหล
อะไรครับ
เสร็จหรือยังครับคิวนะ
ยังครับ
อ่าเดี๋ยวทำใส่สมุดทำย้อนหลังแล้วกันเนาะคิวเนาะ
มันทำยังไงครับ
ทำยังไง อ่ะดูรูปนี้คิวนะ จดรูปนี้ครับวาดรูปนี้ลงไปในสมุดแล้วก็เขียน อธิบายกระบวนการสืบพันธุ์ของพืชดอก ไปใต้ภาพ
โอเคครับ
อ่า
ทำเป็นแล้ว
ทำเสร็จแล้ว
เป็นแล้ว
อ๋อโอเคครับได้ได้ได้ขอบคุณมาก อ่าทีนี้นะครับ แค่นี้แหละฮะวันนี้นะ
เหนื่อยครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่อยจะเป็นวิทย์คำนวณจริงๆครูว่าวันนี้จะงดสอนอยู่แต่ว่า เอามาเผื่อเพื่อนบางคนยังไม่ได้ทำ ใบงานตัวนี้ สองจุดหนึ่งเก้า นะครับก็เลย สร้างห้องขึ้นมาเพื่อที่จะเฉลยหน่อย นะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณนะครับที่เข้าเรียนวันนี้นะครับพรุ่งนี้ก็เป็นวิทย์คำนวณนะครับแบบฝึกหัดใครไม่ได้อยู่กับตัวเองบ้าง
อยู่กับหนูครับ
อยู่ ผมอยู่ผมอยู่ครับ
อ่าโอเคครับพรุ่งนี้เจอกันเวลาเดิมนะครับวิทย์คำนวณนะครับ
ครับ
ครับ
อ่าโอเควันนี้เปิดกล้องหน่อยเปิดกล้องหน่อย
ครับ
เปิดกล้องหน่อยฮะ
พออยู่
เข็มหลับแล้วบ่เข็มนี่ เข็มหลับหรือยังเข็ม
ยังค่ะ
โอ้หลับหรือยังโอ้เปิดกล้องหน่อย
ยัง ค่ะ
โอเคครับ วันนี้พูดคำว่าป สี่ นะครับป สี่ นะวันนี้นะ
ทำไมคิวนั้นเพิ่งเปิดกล้อง
พร้อมนะครับนับหนึ่งสองสาม
ว้าว
ป สี่
เอาว่า
ป สี่ <laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ